ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้นะคะจะรู้จักป๊อปอายกันไหมแต่ว่าทุกครั้งที่พัดทำเมนูผักโขมเนี่ยพัดจะนึกถึงป๊อปอายทุกรอบจริงๆทุกคนผักโขมเนี่ยทำได้หลายเมนูนะคะแต่ช่วงนี้พัดกินสูตรนี้บ่อยสุดคือเอาผักโขมเนี่ยมาทำดิปครีมซอสผักโขมสูตรนี้ไขมันต่ำแล้วก็โปรตีนสูงจะกินเลยแบบไม่ต้องอบก็ได้หรือว่าจะโรยชีสแล้วเข้าเตาอบเป็น feel ผักโขมอบชีสก็ได้เหมือนกันเมนูนี้ทำง่ายมากๆแล้วกินแบบนี้นะคะได้ประโยชน์จากผักโขมแบบเต็มๆตั้งกระทะกันก่อนเดี๋ยวเราจะผัดผักโขมใช้เนยประมาณ1ช้อนชาหอมใหญ่ผักโขมผัดจนผักโขมของเราเนี่ยสุกความร้อนจากการผัดจะลด oxalic acid ในผักโขมทำให้ร่างกายนะคะดูดซึมธาตุเหล็กแคลเซียมแล้วก็ลูทีนได้ดีขึ้นและยิ่งเรากินผักโขมกับไขมันเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีอย่างเช่นพวกวิตามิน A ผัดเสร็จแล้วนะคะพักไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาเตรียมซอสกันต่อใช้คอตเทจชีสโยเกิร์ตแล้วก็กระเทียมถ้าใครอยากได้ carb ต่ำๆนะคะใช้แค่คอตเทจชีสกับกระเทียมก็ได้ปั่นจนได้เนื้อเนียนสวยแบบนี้ก็จะได้ครีมซอสสูตร healthy เอามาคลุกกับผักโขมที่ผัดแล้วคือจะบอกว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคนแต่ถ้าใครเป็นสายอบนะคะอยากได้ feel ผักโขมอบชีสโรยมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็เอาเข้าเตาอบอบจนชีสละลายคือหน้าตาออกมาเหมือนไปกินที่ร้านเลยทุกคนแล้วรสชาติอร่อยมากๆจะกินกับขนมปังก็ได้ผักสลัดก็ได้แต่วันนี้นะคะพัดจะลองกินกับแผ่นแป้งเวียดนามแผ่นแป้งเวียดนามเนี่ยพัดทำให้มันกรอบๆก่อนคือบอกเลยว่ากินคู่กันนี่คือแบบอร่อยสุดๆหลายคนนะคะอยากกิน healthy แต่ไม่รู้จะกินเมนูไหนพัดรวบรวมสูตรเกือบ100กว่าสูตรมีทั้งวิธีทำวัตถุดิบคำนวณสารอาหารพร้อมทั้ง trick ในการปรับสูตรใครสนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวพัดให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ค่ะ